บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดรีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้ทางนำกับเรา ในการไปสู่ทางรอดและกสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือ การเรียนรู้นั้นจะนำไปสู่เป้าหมายแห่งความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวไว้ว่า ไม่ยุตันฮิกมะตันปะกอดอูติยะคอยรอนกาซีรอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสว่า ผู้ใดที่ได้รับความรู้แน่นอนเขาได้รับความดีที่มากมาย นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าใครก็ตามที่เขามีความรู้นั้น นะเขาจะได้รับความดี มากมายนั้นก็โดยกับการที่เขาได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสัจธรรมและเป็นสิ่งที่จะ ก่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเขา ฉะนั้นผู้ที่ เขาได้รับทางนำแล้วก็เขานำไปสู่การปฏิบัติก็จะก่อให้เกิด ความดีงามทั้งสองโลก ฉะนั้นผู้ที่มีสติปัญญานะครับเขาก็จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในหลักบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นเป็นการให้เห็นถึงว่าเรานั้นเป็นมนุษย์ที่ ผู้สร้าง นะ เรามาให้เป็นผู้ที่มีความประเสริฐ นะ ฉะนั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงได้บอกว่านะ มาลาอิกะฮ์นั้นจะวางปีกเพื่อคารวะแก่ผู้ที่เรียนรู้ เนื่องมาจากว่าพึงพอใจในการกระทำของเขา นะครับ นี่คือให้เห็นถึงความมีเกียรติของผู้ที่ศึกษาหาวิชาความรู้ ฉะนั้นเรามาดูว่าการที่เรานะครับที่จะเรียนรู้ค้นคว้าศึกษานั้นจะต้องแยกเป็นสองส่วนด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือความรู้ที่เป็นสัจธรรมก็คือความรู้ที่นำไปสู่ ทางรอด และก็สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการที่เราได้ปฏิบัตินะตามหลักบทบัญญัติของอันอิสลาม นะที่อ้างอิงไปยัง พระผู้สร้างนะตามบทบัญญัติศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือความจริงที่เป็นสัจธรรม ความจริงที่สองก็คือความจริงที่ไม่เป็นสัจธรรมก็คือ ความจริง ความรู้ที่เป็นความจริงแต่ไม่ได้นำไปสู่สัจธรรมก็คือ ความรู้นะครับที่เขามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวที่เขาเรียนด้านภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์แต่ความรู้อันนั้น ไม่ได้อ้างอิงไปยังผู้สร้างหรือบทบัญญัติศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงจะเห็นได้ว่าบางคน มีความรู้ ที่มากมายนะครับแต่ว่าเขาเองนั้นไม่ได้รู้เรื่องราวของสัจธรรมนะครับถือว่านี่คือ ความอ่อนแอของความเป็นมนุษย์เป็นอย่างยิ่ง นะครับ เช่นเดียวกับ บุคคลที่เรารู้จักกันก็คืออิบลิสที่เขามีความรู้เรื่องราวนะครับมากมายรู้ ถึงการก่อนที่มีมนุษย์เสียโดยซ้ำแต่ว่าอิบลิสนั้นไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปสู่ความรอดพ้นนะครับจาก ความรู้ของเขาที่มีได้นะครับนี่คือให้เห็นถึงว่าคนที่มีความรู้แต่ไม่สามารถที่จะนำพาชีวิตของเขานั้นมาสู่แห่งความถูกต้องและก็ได้รับ ความสำเร็จในชีวิตได้ ฉะนั้นเราจึงมาดูว่าการเรียนรู้นั้นจะส่งผลให้เกิดประโยชน์อะไรกับสติปัญญานะครับแต่นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนั้นนะครับท่านได้เล่าให้ซอฮาบะห์ของท่านฟังถึง ผู้ที่มี สติปัญญานั้นเขาจะต้องแบ่งออกเป็นสี่ส่วนในชีวิตของเขา ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของการมุนาญาตก็คือการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่จะทำอิบาดัตในการที่จะให้มีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะผูกพันเชื่อมโยงอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ความเมตตา ประการที่สองก็คือการมุฮาซาบะห์ก็คือการตรวจสอบตัวเองนะก็จะมีชีวิตด้วยกับการที่เขานะใคร่ครวญและก็พิจารณาตัวของเขาว่าการมีชีวิตของเขานั้นอยู่ตามบทบัญญัติศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงแค่ไหนและเขาก็จะพยายามที่จะปรับปรุงตัวของเขานั้นให้เป็นคนที่ มีคุณภาพนะที่จะให้เป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สามก็คือบุคคลที่ จะต้องพิจารณาไกลครวญในสิ่งที่เป็นการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็จะเป็นผู้ที่ยอมจำนนในการที่จะเป็นบ่าวที่มีการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สี่ที่ท่านนบีอิบราฮิมได้บอกก็คือการที่เขานั้นพยายามที่จะแสวงหาปัจจัยยังชีพ นะ ซึ่งเป็นปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลนะครับประจากสิ่งที่เป็นของฮารามนะครับสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเขาก็จะ พึงแสวงหาในปัจจัยยังชีพอันนั้น นี่คือให้เห็นถึงความรู้นะครับที่จะนำพา ผู้ศรัทธานั้นไปสู่แห่งความสำเร็จและก็ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะก็เป็นความสัจธรรมที่มนุษย์ทุกคนนั้นพึงที่จะให้มีความตระหนักและก็ให้มีความสำคัญในการที่จะแสวงหาความรู้นะที่จะทำให้เรานั้น เป็นบ่าวที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความประเสริฐที่ดีนะครับของ ผู้ที่เรียนรู้และก็ผู้ที่พยายามปรับปรุงตนเองให้มีความรู้ความเข้าใจในลักษณะก็ขอ เตือนตัวของผมและก็พี่น้องในการที่เราจะปรับปรุงตัวของเราในเรื่องของความรู้และก็ความเข้าใจอันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์